ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เจอกับผมนะครับผม MiniGod นะครับ Recon หัวร้อนประจำหน่วยรบสหรัฐอเมริกานะครับผมวันนี้เราจะมาดูการแต่งปืนกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สามของผมนะครับผมสองคลิปแรกจะเป็นการการเล่นนะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับผมเล่นกากๆไปนะครับให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่าวันนี้เรามาดูเรื่องการแต่งปืนกันดีกว่านะครับผมซึ่งเป็น สิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับเกมนี้ ก่อนที่เราจะแต่งปืนได้นั้นเราจะเป็น เราจะต้องเริ่มต้นจากการเป็นทหารราบก่อนนะครับ ทหารราบเราจะมีอาวุธมาให้ก็คือ ตัวนี้ครับ เอ็ม หนึ่ง Garand นะครับผม เป็นปืนเริ่มต้นของสหรัฐนะครับ แล้วเราต้องมาเก็บยศตัวนี้ครับผมเก็บริบบอนนะครับหรือริบบิ้นหรือ อะไรนี่แหละ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับผม เรามาดูกันนะครับคือเราต้องเก็บยศตัวนี้ครับ Infantry Assault นะครับผม เรามาดู แผนการพัฒนาของมันนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ยศแรกเลยนะครับผมเราจะได้เป็นปืนกาแลนตัวนี้นะครับ แล้วพอเก็บมาเป็นสามดาว นะครับสามดาวเราก็จะได้ เป็นระเบิดนะครับ พออัพขึ้นไปอีกนะครับผมเราจะได้เป็นปืนอ่า submachine นะครับผมเป็นปืน หรือปืนกลนะครับปืนกลเล็กปืนกลเบานี่แหละครับผม ก็ พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะอัปเกรดไปให้เรื่อยๆนะครับมาเกรดห้าเกรดหกจนถึงเกรดหกนะครับ เกรดหกขึ้นเกรดเจ็ดนี่แหละครับผม อ่าเราจะได้เป็นตัวนี้ครับ ป๊าบ ไรเฟิลนะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะครับซึ่งเป็นไรเฟิล ของ อ่าพลซุ่มยิงนะครับผมในการเริ่มต้นนะครับเรามาดูกัน ของปืนตัวนี้นะครับ <coughs> ไรเฟิลพลซุ่มยิงของอันนี้นะครับ เริ่มต้นมานะครับมันจะไม่มี อุปกรณ์แต่งอะไรมาให้เลยนะครับ อ่าเรามาดูการเป็นตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเอากระสุนออกก่อนนะครับอันนี้ผมแต่งแต่งใส่กระสุนไป ซึ่งกระสุนเริ่มต้นนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับ เอ็ม สอง นะครับจุดสามศูนย์นะครับ ความแรงมันจะอยู่ เลยห้าสิบไปนิดนึงนะครับผมประมาณห้าสิบห้านะครับความแรง อัตรายิงต่อนัดนะครับสามสิบห้านะครับ rate นะครับผม reload time นะครับ การเติม magazine นะครับก็คือ สามจุดสี่ วินะครับ ส่วน magazine บรรจุอยู่ที่ห้านัดนะฮะ เรามาดูกันนะครับการแต่งปืนทำยังไง การแต่งปืนนั้นนะครับ เราจะต้องใช้ปืนชนิดนี้นะครับก็คือใช้เจ้า เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม Springfield ตัวนี้แหละครับในการเก็บยศของปืนมัน ก็คือทำการยิงยิงยิงแล้วก็ยิงนะครับถ้าเราสังหารศัตรูได้เราก็จะได้แต้มเยอะนะครับถ้าเรา สังหารไม่ได้เราก็จะได้น้อยนิดนึงนะครับผม เรามาดูในการอัพนะครับอ่าไรเฟิลนี่นะครับ Specialist เรามาดู แผนการพัฒนาของปืนชนิดนี้กัน เริ่มแรกนะครับ เราก็จะใช้เราก็จะมีกระสุน มาตรฐานนะครับ เอ็ม สอง หรือจุดสามศูนย์นั่นเองนะครับผม พอพัฒนามา หนึ่งขั้นนะครับเราก็จะได้เป็น Black Hornet นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระสุนที่แรงขึ้นมานิดนึงนะครับ พัฒนามาเป็น Lightning Bolt นะครับตัวนี้จะเน้นความ การความเร็วในการ reload นะครับผม ความเร็วในการ reload เพิ่มนะครับแล้วก็ความแรง ในเพิ่มระยะการยิงนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีเพิ่ม เป็นไกนะครับไกปืน นะครับ เพิ่มไกปืน เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องไปดูในหน้าอัปเกรดอีกทีนะครับว่ามันแตกต่างจาก อันอื่นยังไงเรามาดูการพัฒนาของมันก่อน เนี่ยครับก็คือเราต้องพัฒนานะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเก็บชิ้นส่วนปืนครบนะครับ เก็บครบจนถึงอันสุดท้ายก็คือ เป็น ลำกล้องนะครับ อ่าลำกล้องปืนนะครับ ซึ่งสาระสำคัญมันอยู่ด้านนี้ครับ การอัปเกรดให้แรงนั่นเอง นะฮะเรามาดูกัน อันนี้ผมอัพเต็มหมดทุกอย่างนะครับบางคนถามว่ามันเปลืองไหมเปลืองครับเปลืองมากแต่เท่าที่ผมเล่นมาก็คือได้รอบละพันสองพันนะครับก็คือเราเน้นแบบยิงยิงศัตรูให้ตายภายในนัดเดียวเราก็จะประหยัดกระสุนในการใช้ต่อเกมไปเราก็ จะได้เงินที่เยอะขึ้นนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าอัพยังไงให้ความแรงมัน ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาเดี๋ยวผมกดออกให้มันเหลือเป็น เริ่มต้นให้หมดเลยดีกว่านะครับจะได้ ง่ายต่อการสังเกตนะฮะ อันนี้ผมจะเน้นแต่งแรงนะครับผม ส่วนความแม่นหรืออะไรนี่ผมว่ามันอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านแล้วกันนะ อันนี้เป็นสีนะครับ อันนี้เป็นสีของปืนนะฮะ อันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เรามาดูความสำคัญของมันดีกว่า การแต่งให้แรงนะครับผม เราต้องสังเกตนะครับ ด้านนี้ก็ได้ครับ สังเกตเส้นเหลืองหรือสังเกตสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาด้านนี้นะครับ damage สีเขียวนี่คือสิ่งที่เพิ่มนะครับ สีแดงนี่คือสิ่งที่ลดนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Barrel Cly นะครับ หรือ Bertie Cly อะไรนี่แหละ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม อ่า เราก็กด ใส่ไปนะครับ อันดับสองครับคือลำกล้องแน่นอนครับผม รักที่จะเล่น Recon แล้วนะครับ เราต้องใส่ scope ตัวนี้นะครับ คูณแปดเท่านะครับผม Five Cross ก็คือ Five Cross ก็คือมันจะเป็นแบบกากบาทเลยนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ก็คือ ทหารราบจะใช้กันนะครับ ก็คือเป็น อัตราซูมจะน้อยกว่านะครับ ซูมแค่ สองจุดสอง เท่านะครับ แต่เราเป็น sniper นะครับ คนซุ่มยิงก็คือเน้นยิงจากระยะไกลก็คือใช้คูณแปดนะครับ ซูมแปดเท่านั่นเองนะครับ อันดับสามครับ ไกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะ มา พูดทีหลังแล้วกัน เรามาดูสิ่งที่ทำให้ความแรงเพิ่มขึ้นก่อน อันนี้เป็นสปริงนะครับ เป็นสปริง อ่า สปริง เราจะแต่งเป็นตัวนี้ครับ Heavy Bolt นะครับผม ซึ่งต้องแลกมากับความแม่นยำและอัตราการยิงที่ลดลงนะครับ และมีแรงดีดที่เยอะขึ้นนะฮะ เราแต่เรา ความแรงสังเกตนะครับ ความแรงนี่คือขึ้นมาเยอะมากนะครับ พึบอ่า เกือบร้อยเลย อ่า อันนี้นะครับ ใส่ไป และอันสุดท้ายครับ เป็นลำกล้องนะครับ ลำกล้องปืนนะครับผม ก็คือ เรียวปืนข้างในนั่นเอง เราจะใส่เป็น ตัวนี้ครับ โครโมรีนะครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะมีเพิ่มระยะ ในการยิง แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ แต่ลดมาซึ่งความแม่นยำแล้วก็แรงดีดที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่แก่นสารสาระสำคัญอะไรนะครับ ใส่ไปเพื่อให้มันแรงนั่นเองนะฮะ ส่วนเราย้อนกลับมาดูที่ไกปืนครับ ไกปืนของเรา นี่ฮะ trigger เรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะใส่นี่สังเกตด้านนี้ครับ Rate of Fire ครับ ยี่สิบแปด นะ ต่ำมากครับผม ซึ่งกว่าจะยิงได้แต่ละนัดนี่ตก นัดนึงนี่เกือบสองวิอะครับ ยิงทีนึง แล้วไหนกว่าเราจะกดซูมกดยิงอีกนะครับ ซึ่ง sniper บอกตรงช่วงแรกนี่เล่นง่ายมากครับ หลังๆมานี่ nerf จนแบบว่า โอ้โห เล่นยาก reload ช้า ไม่พอครับ ยิงช้าอีกครับ ยิงช้าไม่พอเป้าเล็กอีกครับ โอ้โห ยากเหลือเกินนะฮะ ซึ่ง ไกปืนที่ผมจะแต่งนะครับ ผมจะดูตัว Rate of Fire เป็นหลักนะครับ Rate of Fire นะครับ ก็คือ มี สี่สิบเอ็ด นะครับ สามสิบเจ็ด สี่สิบ แล้วก็ สามสิบหก นะครับ ผมเลือกที่จะแต่งเป็นตัว สี่สิบเอ็ด เลยครับผม ครับผม คือแลกมาด้วยการยิงที่ ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าแรงดีดเยอะขึ้นนะฮะ แต่ในการซูมนี่คือเราหวังผลในหนึ่งนัดอยู่แล้ว แรงดีดไม่มีผลแน่นอนครับ เพราะว่าเรายิงหนึ่งนัดยังไงเราต้องขึ้นลำใหม่ ต่อนัดอยู่แล้ว เพราะมันเป็นระบบ Action Bolt นะครับ Bolt Action นะครับ โทษทีครับ พูดผิด อ่า ก็คือยิงหนึ่งนัด เราต้องขึ้นลำหนึ่งนัดหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับ การยิงต่อเนื่อง ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ว่าความแรงทำได้สูงสุดนะครับ เกินหนึ่งร้อยนะครับผม แต่บางคนบอกทำไมยิงไม่ตายนะครับ อ่า ยิงไม่ตาย มีปัจจัยหลักๆอยู่สองกรณีครับ คือหนึ่งเรายิงไม่โดนจุดตายนั่นก็คือโดนแขนโดนขา นะครับ หรือ อ่า ปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือระยะ นะครับ ระยะที่ห่างจากศัตรูอย่างที่เห็นครับผม ระยะหวังผลนะครับ อยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ โดยประมาณนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยนะครับ ก็คือความแรงจะอยู่ระดับนี้เลย ถ้าหลังจากสองร้อยไปแล้ว ความแรงจะลดลงนะครับผม ซึ่ง ระยะการซุ่มที่ผมยิงประจำก็คืออยู่ประมาณสองร้อยเมตรขึ้นไปนะครับ ก็คืออยู่ประมาณนี้ นะฮะ อยู่ประมาณช่วงนี้ อ่า ครับผม ก็คือหนึ่งนัด ก็ไม่ตายก็สาหัสนะครับ ณ จุดจุดนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า <coughs> แล้วบางทีเรายิงประชิดตัวทำไมถึงไม่ตายนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ มันคือเหรียญที่จะเพิ่มสมรรถนะของทหารของคุณนะครับผม บางคนเขาใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผม คือทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับ ซึ่งจะรับ damage แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆก็คือถึกขึ้น มากนะฮะ ครับผม ส่วนอีกปืนหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะพกติดตัวไปนะครับ ก็คือปืนพกนะฮะ เพราะว่า Springfield ตัวนี้นะครับ ยิงช้ามากนะฮะ ถึง rate of fire จะ สี่สิบเอ็ด แต่ถ้าใน เขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์คับขันนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือ ปืนพกนั่นเองนะฮะ ซึ่งปืนพกของฝั่งสหรัฐเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือเป็น ลูกโม่นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ กับ อ่า magazine นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ผมเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไปนะฮะ กวนๆหน่อยนะครับ โอเค ในการแต่งของผมก็คือตัวนี้จะเน้นแม่นนะครับ ก็คือเน้นซ้ำ ซ้ำให้ตายเลยนะฮะ ก็คือ ผมจะแต่งให้แบบมีความแม่นยำและความแรงในระดับหนึ่งนะฮะ ก็คือใส่ ใส่ตัวนี้นะครับ เพิ่มความแม่นนะฮะ ใส่กระสุนนะครับ เพิ่มความแรงนะครับ ไกนี่ตอนแรกผมใส่ครับ แต่ดูแล้วว่า เงินที่ได้แต่ละรอบนี่น้อยเหลือเกินครับ ก็เลยเอาออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงผมเน้นยิงนัดสองนัดนะครับ คือซ้ำ ซ้ำจากปืนหลักนะครับ ที่ ที่ ที่ใช้นะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ เพิ่มความแรงด้วยนะครับ เพิ่ม ระยะด้วยนะฮะ แล้วก็ลำกล้องก็ไม่ได้ติดนะครับ แต่งแค่สามอย่างนะ ก็เหลือๆครับ อยู่กับสถานการณ์ที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าผมจะมา แนะนำ การใช้ในสถานการณ์จริงของปืน ตัวนี้นะครับว่ามันแรงขนาดไหนไปครับ สวัสดีครับ